สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการภารกิจเกาะสมุยน่าอยู่นะคะ วันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งที่ 9 ค่ะ หัวข้อในวันนี้ค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของเกาะสมุย เกาะสีเขียว และแขกรับเชิญในรายการของเราเช่นเดิมค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุยคุณรามเนตรใจกว้าง สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ปุ๊นะคะ สมุยนะคะ พูดถึงเรื่องของ Green Island กันมาหลายปีมาก แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ เป็นเรื่อง เล็กๆ เพราะคนทั้งโลกเขาก็พูดกันในเรื่องของ green นู่น green นี่ แล้วพูดถึงเรื่องของเกาะสีเขียวเนี่ย หลายๆ คนก็นิยามกันไปต่างๆ นานา ตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศว่าเราอยากจะเป็น Green Island หลายคนก็บอกว่าอ้าวมันแปลว่าอะไร green ของเขามันแปลว่าอย่างนี้ green ของฉันมันแปลว่าอย่างนั้น green ของเธอมันแปลว่าอะไร วันนี้เรามานั่งอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีของสมุยผู้ซึ่งมีนโยบายในเรื่องของ Green Island ด้วย เราก็เลยอยากจะทราบในมุมมองของ พี่ปุ๊ค่ะว่าคำว่า Green Island เกาะสีเขียวในนิยามของพี่ปุ๊นี้คืออะไรคะ
ครับก็น่าจะเป็น ความเป็นธรรมชาติที่มี ความเขียวขจีนะครับของสมุยของเราตลอดจน สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับแล้ว อากาศที่ดี มีความชุ่มชื้นอากาศดีรวมไปถึงสภาพ จิตใจของคนนะครับที่จะต้อง มีความรัก และก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติและอยู่ร่วมกันกับ สังคม
ค่ะ
ที่ต้องมีจิตใจ เอื้ออาทร
ค่ะ
และมีความกลมเกลียวมีความ สามัคคีในการที่จะทำหน้าที่
อืม
ร่วมกัน
อืม
ในการดูแล ธรรมชาติ สิ่งปลูกสร้างที่เราจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ร่วมกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เลยกลายเป็น หน้าที่ที่ทุกคนจะต้องมาร่วมกัน นะครับแล้วถ้าทุกคนมาร่วมกันด้วยความรู้สึกที่ดีมีความปรารถนาดีร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ ธรรมชาติที่เรามีอยู่ และก็สังคม ที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยจะเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืน
ค่ะคือท่านนายกบอกว่าไม่ใช่กรีนแค่เรื่องของไม่ใช่เขียวแค่เรื่องของสิ่งที่เรามองเห็น
ครับ
เรื่องของต้นไม้ในเรื่องของใบหญ้าต่างๆแต่ว่าไปเรื่องของด้านใน
ครับ นั่นแหละจิตใจด้วยจิตใจด้วยนี่
จิตใจด้วย ซึ่งมันก็จะสะท้อนออกมา
สะท้อนออกมาซึ่งมันจำเป็นด้วยในการที่จะเราจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
และการอยู่ร่วมกันในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ปฏิบัติภารกิจที่ทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะ
เพื่อสมุยของเราตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมหลายคนเขา บางคนเขาก็ประชดประชันนะท่านนายกเพราะว่าพอพูดถึง Green Island เนี่ยคนที่เขาไม่เคยอยู่สมุยมาตั้งแต่เดิมเนี่ยเพิ่งมาเห็นสมุยวันนี้เนี่ยแล้วเห็นว่าบางส่วนที่ของเกาะสมุยเนี่ยมันไม่ green อีกแล้วเนี่ยเขาก็หัวเราะโอ๊ยเราจะเป็น Green Island ได้ยังไง ท่านนายกว่าเราเคยเป็น Green Island มาก่อนไหมคะในสมัยก่อน
ของ เราความจริงเนี่ยเรามีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพ สิ่งแวดล้อมภูมิประเทศทั้งหลายเนี่ยเราต้องยอมรับว่าของเราอุดมสมบูรณ์มากเมื่อก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สภาพจิตใจของคน ที่มีความเอื้ออาทรอยู่ร่วมกันอย่างมีความรัก
ค่ะ อืม
แล้วก็ โดยเฉพาะการดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนั้นเราก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราไม่เจอปัญหาของการขยายตัวของเมืองแต่อย่างน้อยๆความ
ค่ะ ค่ะ
มีจิตใจการ ดูแลเกาะการทำงานร่วมกันการอยู่ร่วมกันเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นเครื่องชี้วัดได้ว่า เกิดจากความร่วมมือของคนเป็นหลัก
อืมถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถนนบนหนทางสีเขียวของเกาะสมุยในมุมมองในคำจำกัดความของท่านนายกเนี่ยไม่ใช่เขียวแค่ภาพ ที่เราสามารถจับต้องได้มองเห็นได้ท่านนายกพูดไปถึงเรื่องของจิตใจของคน
การอยู่ร่วมกันด้วยการอยู่ร่วมกันการที่จะต้องดูแลสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
การอยู่ร่วมกัน ค่ะ
โดยเฉพาะธรรมชาติการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
การดูแลอะไรที่ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้
อืม
แม้ว่าเราจะใช้สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการ ทำอะไรก็ได้ที่สิ่งปลูกสร้างอะไรก็ได้ที่ให้ได้มาซึ่งรายได้แต่อย่างน้อยๆก็ต้องไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืมอันนั้นคือคำว่าเขียวในใจก็คือไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาตึกออกไปให้หมดเอาถนนออกไปให้หมดแต่หมายถึงว่าเมื่อเรามีความสำนึกมีความเข้าใจมีความรู้จักรู้ว่าอะไรที่มันเป็นผลกระทบเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นมิตร ให้อยู่ร่วมกันได้
คือให้รู้ได้ว่าให้รู้ว่า เราควรจะ ทำยังไง
ค่ะ
ควรจะได้เท่าไหร่
อืม
ควรจะทำยังไงให้มันได้รับและมันยั่งยืนทำยังไง
ค่ะ
ให้อยู่ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมไม่
ค่ะ
เป็นความร่วมมือที่ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะกำลังจะถามท่านนายกเลยว่า <laughs> ทำยังไงเป็นหลายๆคนก็คงอยากจะทราบนะคะว่า เมื่อท่านนายก บอกเราว่าสมัยก่อนเนี่ยเกาะสมุยเนี่ยมันเป็น green อยู่แล้ว เป็น Green Island อยู่แล้ว green ในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของวิวทิวทัศน์เนี่ยอันนี้แน่นอนเพราะว่าคนยังอยู่น้อยยังไม่มีการก่อสร้างยังไม่มีการพัฒนาแต่ในเรื่องของหัวใจของคนเนี่ยที่สมัยก่อน เขายัง green อยู่ในคำจำกัดความของท่านนายกเนี่ย สมัยก่อนเขาเป็นจริงๆแต่วันนี้ค่ะสมุยก็ ผ่านการพัฒนามีคนเข้ามาอยู่เยอะมีการ ก้าวหน้ามีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยสีเขียวด้านนอกสีเขียวด้านในใจของคนเนี่ยมันอาจจะออก เปลี่ยนไปบ้างท่านนายกว่าเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
เรื่องเปลี่ยนแน่นอนเราเปลี่ยนด้วย
ค่ะ
ปัจจัย ด้านความเจริญที่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเพื่อที่ตัวเองที่จะเอาตัวรอดก็คิดว่า
ค่ะ
อะไรที่อยากที่ตัวเองทำได้ก็ต้องทำไว้ก่อน
ค่ะ
ด้วยความอาจจะเกิดจากความหวาดกลัวความ พะวงว่า ถ้าไม่ทำไว้ก่อนตัวเองจะไม่ได้อะไรแบบนี้
อื
น่าจะเป็นอย่างนั้น
มเห็นอะไรอีกที่เขาเปลี่ยนค่ะ
แล้ว ก็ด้วยภาระหน้าที่
ค่ะ อืม
ความเจริญเข้ามาอย่างรวดเร็วเนี่ย
ค่ะ
พอมีงานมีหน้าที่ตัวเองที่รัดตัวเนี่ย
ค่ะ
เลยทำให้บางครั้งเลยลืมสังคมลืมการอยู่ร่วมื
อ ม
กันในสังคมตรงนั้นต้องยอมรับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือคนเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ที่ต้องอาจจะเป็นการทำงานต้องแข่งกับเวลาแล้ว
ปัจจัยมันเปลี่ยนไป ค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ยังมีอะไรที่ค่อนข้างจะ ไม่ต้องแข่งขันคือการแข่งขันมันสูง
ค่ะ อื
ทีนี้พอการแข่งขันสูงการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว
ม ค่ะ
โดยการที่เราไม่ได้ คิด บางทีเราอาจจะไม่ได้ยังคิดว่าไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาในอนาคตอย่างไร
ค่ะ
ก็ทำไปอย่างรวดเร็วทำไปโดย ไม่ได้คิดกันเลยกลายเป็นปัญหาที่มัน เกิดขึ้นตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมปัจจุบันเราเห็นแล้วล่ะท่านนายกก็บอกว่าเห็นดิฉันก็เห็นว่าไอ้สีที่เปลี่ยนไปทั้งนอกและในจิตใจคนเนี่ยที่มันไม่ใช่เขียวอีกแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิด ปัญหา หลายๆอย่างกับเกาะสมุยทุกวันนี้ทำยังไงคะท่านนายกที่จะทำให้สีเขียวนั้นกลับคืนมาสู่จิตใจของคนแล้วก็ Green Island ทำให้สมุยมันกลายเป็น Green Island เกาะสีเขียวแบบเดิมเราทำให้มันกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นการร่วมมือแล้วก็ทำอย่างไรให้มี ให้ ให้ทุกคนระดมให้ทุกคนมีจิตสำนึกร่วมกันในการที่จะดูแลสมุยของเรา
ค่ะ
โดย จนทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นหน้าที่กันนะ
ค่ะ
ดูแลปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ในสังคมณปัจจุบัน
ค่ะ
สมมติง่ายๆในปัญหาสิ่งแวดล้อมณปัจจุบันปัญหาขยะปัญหาน้ำเสียเนี่ยก็มาช่วยดูแลกันภาครัฐก็วางโครงสร้าง ด้านกายภาพเหนือผู้ปฏิบัติก็มาร่วมกันปฏิบัติไม่โทษเทใครแล้วไม่ว่ากันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใคร ปล่อยน้ำเสียลงข้างบ้านใครทำอะไรลงข้างบ้าน รัฐเทศบาลเองก็พยายามจัดระบบ
อืม
ท่อน้ำเสียในอนาคตนี้คาดว่าจะต้องจัดระบบให้เบ็ดเสร็จ
ค่ะ
ทุกคนปฏิบัติตามหน้าที่ทิ้งขยะ ก็พยายามทิ้งกันเป็นเวลา
อืม
ช่วยแยกขยะบ้างคัดแยกขยะบ้างนั่นประเด็นที่เราช่วยกันและ
ค่ะ
ประเด็นอื่นๆการปฏิบัติตาม ข้อกฎหมายที่เราอาจจะคิดในอนาคตว่า ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างให้กลมกลืนกับธรรมชาติโดยที่ไม่คิดว่าตัวเองถ้าไม่ได้สร้างให้
ค่ะ
สูงโต สูงขนาดนั้นจำนวนมากขนาดนี้แล้ว รายได้ลด
ค่ะ
เราควรจะมาคิดว่า ไม่ควรมองอย่างนั้นแล้วทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ได้และอยู่อย่างยั่งยืนไม่กระทบสิ่งแวดล้อม
อืม อื
เราได้คนอื่นสบายใจ
ม ค่ะค่ะ
สภาพสิ่งแวดล้อมไม่เสียหายตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเดินกันไปผมว่าตรงนั้น
อืม อืมค่ะท่านผู้ชมคะ ในบทบาทหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยก็จะต้องดูแลเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีของ Koh Samui นะคะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยวันนี้เรานั่งคุยกับท่าน นายกเทศมนตรีผู้ซึ่งมี ภารกิจของตัวเองแล้วก็ประกาศเรื่องของ Green Island มาตั้งแต่วันที่รับเข้ามา อยู่ในตำแหน่งนี้เป็นพันธกิจของท่านอย่างหนึ่งที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้น รับรองแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทำไมมันดูเงียบๆยังดูเงียบเชียบอยู่ยังไม่ชัดเจนยังไม่มีการ เขาเรียกว่ายังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างมากนักนะคะเดี๋ยวเบรกที่2ช่วงที่2เราจะกลับมาถามท่านนายกค่ะว่าอะไรทำให้จุดสตาร์ทจุดนี้มันยังชะลอตัวยังไม่พุ่งแรงแซงโค้งไปในเมื่อมันดีขนาดนี้การกลับไปสู่ความเป็นกรีนอีกครั้งมันดีขนาดนี้อะไรทำให้ยังช้าอยู่สักครู่กลับมาค่ะ
ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังมุ่งไปข้างหน้า
อะไรที่ช็อกที่สุด
ลงเมืองท่องเที่ยวขยะจะอยู่บนถนนไม่ได้ยกสองก็ยอมรับว่าน้ำท่วมการสร้างถนนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแก้มลิงหมดไปพื้นที่บนภูเขาเริ่มมีการย้ายพื้นที่เยอะ
ต้องถามเทศบาลแล้วว่ามีแผนการยังไง
ถ้าผู้ประกอบการทุกคนมีจิตสำนึก
น้ำก็เซาะชายฝั่งบ้านพี่จะถึงขอบบ้านอยู่แล้ว
ถนนนี่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรครับ
เสียอย่างเดียวกับน้ำท่วม
เมืองเกาะสมุยนี่น่าอยู่ เกาะสมุยเมืองน่าอยู่
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะคะของการพูดคุยในรายการภารกิจเกาะสมุยน่าอยู่ค่ะเรายังอยู่ในหัวข้อของเกาะสมุยเกาะสีเขียวนะคะเราจะทำให้มันน่าอยู่ได้ยังไงเบรกช่วงที่1เนี่ยเราได้ถามท่านนายกเทศมนตรีว่าท่านมีคำนิยามคำจำกัดความอย่างไรว่าคำว่าเกาะสีเขียวของพี่ปุ๊ตอบบอกว่า สีเขียวมันไม่ใช่สีเขียวเฉพาะที่ตาเห็นแต่เป็นสีเขียวที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเคยเขียวมาแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้มันมีหม่นหม่นมานะคะคราวนี้ในเรื่องของภารกิจของท่านนายกเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เรื่องของ Green Island ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในนโยบายใช่ไหมคะ มีคำถามค่ะหลายๆคนก็คงบอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยถ้ามันสำคัญขนาดนี้ถ้ามันดีขนาดนี้กับการที่จะทำให้เกาะสมุยมันเขียวเนี่ยทำไมมันยังดูเงียบฉี่กันอยู่ยังเหมือนกับเราไม่รุนแรงไม่ให้เห็นผลกันชัดๆจะๆโป้งๆไปเลยทำไมถึงยังอาจจะดูไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในบทบาทการทำงานของเทศบาลคะ
อืม คือตรงนี้ต้องยอมรับว่า ผมคิดว่าด้วยภาระหน้าที่ของคน
ค่ะ
ในขณะที่ เมืองเรากำลังเปิดเนี่ย
ค่ะ
เราเลยต้องมาแข่งขันกับเวลา แข่งขันกับงานที่เราทำเนี่ยจนต้องขอโทษด้วย อาจจะ ต้องกล่าวว่าทำให้หลายๆคนนี่อาจจะลืม อาจจะมองว่า ไม่มีเวลาว่างบ้างบางทีอาจจะมีจิตใจที่จะไปช่วยดูแลตรงนี้อาจจะไปช่วยสังคมตรงนี้แต่อาจจะไม่มีเวลาว่าง
ค่ะ
นี่คือประเด็นหนึ่งเหมือนกันในการที่ ยังทำให้ตัวการขยับของการดูแลสิ่งแวดล้อมตรงนี้ มันยังไม่เป็นรูปกระบวนหรือว่ามันยัง
ดูอืดอยู่ <chuckles> ค่ะ
อืดอยู่ และสองเนี่ยความที่เราง่าย
ค่ะ
โดยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันทำให้เกิดสภาพกระทบกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็เริ่มกระทบแล้วและในระยะยาวเนี่ยมันจะหนักเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้มาร่วมกัน อย่างนี้ผม ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเริ่มทำกันมาไม่ว่าจะเป็นการ โครงการ ต้นแบบขยะต้นทางคัดแยกขยะในโรงแรมในโรงเรียน
ค่ะ
ในชุมชน การดูแลปัญหาน้ำเสียนะครับที่
ค่ะ
เทศบาลกำลังรณรงค์การใช้หัวเชื้อ EM ใส่เข้าไปในขยะเปียกอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ในการที่เทศบาลพยายามเร่งแก้ปัญหาน้ำเสียโดยการ ดูแลระบบ
อืม
การกำจัดน้ำเสีย
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เรา คิดว่าในส่วนของการมีส่วนร่วมเนี่ย แค่เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ นะ
ค่ะ
แม้แต่กระทั่งการสร้างฝายการดูแลป่าต้นน้ำซึ่งไม่ว่า
ค่ะ
ทางสมาคมท่องเที่ยวทางสมาคมโรงแรมไทยภาคประชาชนผู้ประกอบการหลายๆฝ่ายก็ทำไปพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แต่ในอนาคตผมคิดว่า น่าจะเป็นภาพที่ออกมา
อืมค่ะฉันมองเหมือนกับว่า
ดีขึ้นเรื่อยๆ
มันเหมือนเรากำลังพายเรือกันอยู่อะนะคะแล้วก็เพื่อที่จะไปสู่
ครับ
Green Island เทศบาลอาจจะเป็นถือหางเสืออยู่หรือว่าถือใบพายอยู่หนึ่งใบแต่ว่าเรือมันลำใหญ่เหลือเกินคงจะพายไปคนเดียวไม่ได้ นะคะเราต้องถามท่านนายกว่าคิดว่าคนที่จะมาร่วมกันพายเนี่ยมันมีใครบ้างมีส่วนไหนบ้างที่จะมาช่วยกันพาเราไป
คือ ต้องบอกว่า ทุกองค์กรทุกหน่วยงานและก็โดยเฉพาะภาคประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าทุกองค์กรทุกหน่วยงานมาทำความเข้าใจกันแล้วก็ มาช่วยดูแลสภาพ สิ่งแวดล้อมในเกาะสมุย ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์
ค่ะ
ง่ายๆเลยเนี่ยที่ทุกคนในสมุย บ่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่าสายโทรศัพท์ไม่ว่าสายเคเบิลซึ่งเป็นภาพภูมิทัศน์เนี่ย ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นภาพสายตาที่ทำให้คนเนี่ย
ค่ะ อืม
เห็นแล้วมันยังใช่ไหม
เรียกว่ารัฐวิสาหกิจ
ทีนี้ คือ
เทศบาลก็ต้องมาช่วยกันเอกชนก็ต้องมาช่วยกันค่ะ
ก็มาช่วยกัน นะอย่างน้อยๆถึงเราไม่มีอะไรที่เป็นรูปแบบที่ มาตรฐานถาวรซึ่งเราต้องใช้แบบที่เราใช้เนี่ยแต่อย่างน้อยก็มามีการรวมจัดรูปแบบให้มันสวยงามอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆที่ต้อง
คนละไม้คนละมือ
มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันตรงนี้
ค่ะ แล้วในฐานะของนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุยเนี่ย คิดว่าภารกิจอันนี้เนี่ยยากไหมคะ
ผมถ้าบอกว่ายากเนี่ย มัน ก็คิดได้นะแต่ถ้าว่า ทำได้ไหมต้องยอมรับว่า เริ่มทำได้แล้วเริ่มทำได้แล้วเริ่ม มีความร่วมมือเริ่มเห็นภาพข้างหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เริ่มมีคนยอมรับว่า เมืองท่องเที่ยวณปัจจุบันเนี่ยสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่อง ปัญหาการดูแลสิ่งแวด